นับถอยหลังอีก สิบ วันแล้วนะคะ กับการเลือกตั้งองค์นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุดรธานีค่ะ
ครับ
คณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดอุดรธานีประกาศพร้อมนะคะ การจัดตั้งนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุดรธานี พร้อมสมาชิกสภาอบจ.โดยเน้นย้ำมาตรการจัดการเลือกตั้งให้เป็นไปด้วยความสุจริตและก็เที่ยงธรรมค่ะ นายประเทืองเพชรโรจน์ผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำจังหวัดอุดรธานีเปิดเผยว่าการเลือกตั้งนายกและสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุดรธานีจะมีขึ้นในวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายนนี้ มีผู้สมัครเลือกตั้งทั้งหมด สาม คนค่ะ คือนายคณิศรขุริรัง คนที่สองนะคะ นายสราวุธเพชรพนมพร และนายดนุชตันเทิดทิศค่ะ หน่วยเลือกตั้งทั้งสิ้น สองพันสองร้อยสี่สิบสาม หน่วย ครอบคลุมไปทั่ว ยี่สิบ อำเภอทั่วจังหวัดค่ะ ทั้งนี้กกต.ท้องถิ่นได้เตรียมความพร้อมในด้านต่างๆ ประกอบไปด้วยการอบรมเจ้าหน้าที่ประจำหน่วยเลือกตั้ง การจัดเตรียมวัสดุอุปกรณ์การเลือกตั้ง การประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนรับทราบขั้นตอนการใช้สิทธิ์ การจัดตั้งศูนย์ประสานงานการเลือกตั้งประจำจังหวัด ผู้อำนวยการกกต.อุดรธานีนะคะ ก็ได้กล่าวเพิ่มเติมว่าสำหรับผู้ที่มีสิทธิ์เลือกตั้งในจังหวัดอุดรธานี มีจำนวนประมาณ หนึ่งล้านสองแสนสามพันเจ็ดร้อยหก ขออภัยค่ะ หนึ่งล้านสองแสนสามหมื่นเจ็ดพันหกร้อยยี่สิบเก้า คนค่ะ
โดยประชาชนนะครับสามารถตรวจสอบสิทธิการเลือกตั้งผ่านทางเว็บไซต์ ระบบสถิติทางการทะเบียนของกรมอของกระทรวงมหาดไทยนะครับหรือทางแอปพลิเคชัน
ค่ะ
Smart Vote รวมถึงสามารถแจ้งเหตุที่ไม่อาจไปใช้สิทธิการเลือกตั้งได้ที่สำนักงานกกตจังหวัด หรือที่ว่าการอำเภอใกล้บ้าน การเลือกตั้งครั้งนี้นะครับถือเป็นโอกาสสำคัญของชาวอุดรธานีในการเลือกผู้บริหารท้องถิ่น จึงขอเชิญชวนพี่น้องประชาชนออกมาใช้สิทธิ์กันอย่างพร้อมเพรียงในวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาถึงเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาครับ
ค่ะ เขาบอกว่าสำหรับผู้ที่จะไม่ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งเนี่ย
ครับ
สามารถแจ้งล่วงหน้าก่อน เจ็ด วัน หรือว่าหลังจากเลือกตั้งแล้ว เจ็ด วันได้เช่นกันค่ะ
อ่าแต่ถ้าเกิดว่าไม่ติดอะไรก็อยากให้ไปใช้สิทธิ์กันนะครับ
ค่ะ